เลโคเลสูตรจ่ากวางแซ่บครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้จ่ากวางเอาสามสิบกีบ นะครับสีขาวมาฝากพี่น้องครับตำเผ็ดๆเลยเนาะพี่น้องนี่ พูดพี่น้อง <laughs> โอ้ยน้ำปลาร้ากระได เนาะ กะเอาผักกาดหินเนี่ยผักพายเนี่ยกะหล่ำเนี่ยนะครับผสมใส่กัน นัวๆใส่กันเนาะพี่น้องว่าหันก้อนจ่ากวงที่ไทยนี่มีงัวพี่น้องบักหลายตัวนึงไทยบ่ทันเพิ่นไปซ้ำมามาพี่น้องมา คนโคเลโคเล สูตรจ่ากวางแซ่บครับ อืม อืม เมื่อนี่จ่ากวางญาติได้ลงคลิปเมื่ออยู่พี่น้องซ่าแน่นอนเหรอ เลิกงานมาซ่าครับเลย ยำดีโพดพี่น้องเอ้ย ว่ามันบ่ได้ตำดนแล้วพี่น้องอันนี้ เก็บนี่พี่น้อง ข้างหลังครับนี่เป็นสวนเต็มเลยพี่น้องครับ พี่น้องวายมายามใดก็มีแต่ผักพายมันอยู่ไกลๆนะพี่น้อง ก่อนมาถ่ายคลิปก็แวะเก็บผักมาตามไล่มาเรื่อยๆพี่น้อง ตำบ่เบิดครับอันข้างๆ <laughs> เหลือไว้พี่น้องตำบ่เบิดครับ อืม ผู้มักเผ็ดคือจากวางเนี่ยพี่น้อง อืม ก้อยก็แซ่บครับพี่น้อง ลวก ดีดีเนาะ คันเฮาลวก หน้าด้นๆมันก็สิกรอบกว่าเฮาลวกน้อยๆพี่น้อง งำง่าย แล้วจะมันแม่นคักผู้มักงำเนาะ งำ คำใดคำหนึ่ง มื้อนี้คือทรงสิบ่ลมเลยพี่น้อง ว่ามันเข้าคืนสภาวะปกติหรือบ่ หึ หรือจั่งใด เป็นบางมื้อบ่ พี่น้อง เป็นจั่งใด อ๋อกากวางไม่หอม หลี่ข้างหลัง ครับ โอ้ย เบิ้ง กระเทินพี่น้อง บ้านเจ้ากวางเอิ้นกระเทินเหลือ สับใส่เลย <laughs> สับใส่ไปเลย นั่น นี่ บึบ จุน้ำตำบักหุ่งบ่เอิ้นเอิ้น จุ น้องพี่น้องจุน้ำตำบักหุ่งสามสิบกีบ จุน้ำตำบักหุ่ง <laughs> สุกแล้วครับว่ามันบ่สุก อืม อืมอย่างไตหัวล้าน จ่ากวาง มันอย่างไตหัวล้าน <laughs> มันหมดไตหัวล้านครับว่า โอ้พี่น้องครับ แซ่บ นะครับตามสูตรจ่ากวาง โคเลโคเล ใส่บักพริกใส่น้ำปลาแดกนัวๆเนี่ยนะครับ ใส่ผงนัวหลายๆ <laughs> เนาะพาพี่น้องมากลางทงคือเก่าครับเนาะกลางทงซื้อหม่องเก่าที่จ่ากวางทายเป็นประจำนะครับกับเพิ่นบ่ บ่มาปล่อยน้ำใส่น้ำกัจังสิได้ทายอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็ที่พามาหม่องนี้ฤดูนึงมันเงียบ สองมันก็บ่ค่อยมีรถมีลาอย่างเข้ามามันมีถนนเส้นเดียวแล่นเข้ามานี่ได้ นะครับห่างจาก ค่ายจ่ากวงนั้น ประมาณสามกิโลพี่น้อง จังสิได้ตั้งคลิปเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับทางเพจ Facebook จ่ากวงพากิน ขอบบุญขอบคุณทั้งพี่น้องทาง YouTube นะครับส่งให้จ่ากวงมหอดแสนซับบ่ว่าที่เป็นทาง เพจแล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok เนาะพี่น้องกำลังใจพี่น้องทุกๆมื้อบ่ว่าที่เป็นคอมเมนต์บ่ว่าที่เป็นการกดไลค์ บ่ว่าที่เป็นการกดแชร์นะครับ เนาะ จ่ากวงจังได้มาเฮ็ดทุกๆมื้อนะครับ มาหาพี่น้องทุกๆมื้อมาเว้ามาคุยนะครับตามสภาพอากาศกับข้าวกับน้ำกับหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณหลายๆครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ทำนี้แหละครับ สวัสดีครับ